ขณะที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะคะได้ร่วมกับสมาคมส่งเสริมคุณภาพแห่งประเทศไทยจัดมหกรรม คิว ซี แห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะกระตุ้นให้ภาครัฐและเอกชนพัฒนางานบริการและยกระดับคุณภาพสินค้าค่ะนายประเสริฐบุญชัยสุขรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมเปิดงานมหกรรม คิว ซี เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐและเอกชนได้นำความรู้ไปพัฒนาคุณภาพงานบริการและยกระดับคุณภาพสินค้าพร้อมกับลดต้นทุนด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพในกระบวนการผลิตเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันโดยได้เปิดโอกาสให้ภาคอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมรัฐวิสาหกิจหน่วยงานราชการและโรงพยาบาลมีโอกาสแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ในการทำงานรวมทั้งให้ผู้ประกอบการรุ่นใหม่ได้นำสินค้าคุณภาพมาวางจำหน่ายกว่า หกสิบ ร้านค้าซึ่งงานจะมีไปจนถึงวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้นะคะที่กระทรวงอุตสาหกรรมถนนพระรามที่ หก ค่ะ